เดี๋ยวไปเดี๋ยวจัดการเอง
นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นทีวีจาก เบิ่งเบิ่งเบิ่งสื่อแล้วก่อนลืมสื่อ ขออนุญาตออกสื่อออกเสียงเด้อสำหรับอ๋อพี่ชัยรัตน์เนาะจากกทมพุ่นแหละ เด้เครื่องหนึ่ง เอาไว้ให้เราเบิ่งหนัง
กับลูก
กับลูก แต่ว่า บ่ฮู้อาจารย์มันยังใช้ได้หรือบ่ ต้องไปต่อไปจังอีบ่จักอันนี้ต้องลองเบิ่งก่อนสายมันยังมีอยู่บ่
มี
สายมันยังมีอยู่บ่
มีผู้ชาย
อื
อยากสิได้อยู่
ม
ลองเลยก็จะต่อเป็นบ่
เขายังมีไปต่อ
อิหยังอันนี้ ตัวนี้สายนี่คือขาดนี่
เอาบังคับดึง
แต่นี่
เออ
ต้องซื้อใหม่อีก
เด้นี่นี่นี่ตัว
อืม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 
นี่นี่ตัวเขา
แต่ว่าโทรทัศน์นะมันเบิ่งได้อยู่โทรทัศน์นะ
นี่ตัวแดงมันค่ะ
แต่ว่าในเฮือนนี่มีอยู่บ่โทรทัศน์ยังมีอยู่บ่
มีมันใช่บ่ได้
เออเอาออกมาก่อน ฮ้อนอย่างนี้พี่น้องเลยเฮือนนี่
โอ้ยห้องสังกะสี
ก็เลยเย็นเลย
เพื่อนผู้สาวก็ได้
มันสิเย็น
นี่เย็นเลยนี่
กลางคืนมันเย็นกลางคืน
เอามาเป่าเนี่ย
มีพัดลมจังหน่วยอันนี้
อันโทรศัพท์จำมันหอน
หน่วยนางกระซายกดมันขาด
อืม
มันเย็นแล้วก็สวย
บ่
มาบอกจะมา
พัดลมโซลาร์เซลล์ซะบ่อันนี้นะ
อ่า
อืม
แต่มันอยู่มาได้เสียบเขา
อื
เนี่ยว่างให้เลยพอกัน
ม เพื่อนนี่บ่ได้หัวบ่ยามฝนน่ะ
หัวแล้วเหาะก็ห่อกันนะสุดเลย
หัวเนาะ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยรอบสองได้มื้อนี้ ก็มาหาเพิ่นเนาะสาววัน ยังโสดคือเก่า ยังหา พ่อของลูกบ่เจออยู่อืม คันสิไปรอคนเก่าเขาก็บ่มาแล้วเขาไปสบายพอแห้งแล้ว ถ้ามีใหม่นะ <coughs> จะนอนในสายใส่กับลูกนะ
นอนนอก
บ่ได้นอนอยู่ห้องเทิงผู้บ่
โอ้มันฮ้อน
เออ
บางทีออกนอน
ใส่ลูกสาวนะมาข่าวกล้องนะแม่มึงดูฮะ ไอ้นางนางลิน มาออกสื่อนะแม่มึงดูฮะ มาอยู่บ่
เอาพี่ด้วยหน่อย
ใส่ลูกชายนะนอนอยู่ใส่ก็อยู่หลุมพุ
นอนอยู่ลม
เอานอนกับใครอยู่ตรงนั้น
กับหลานนั่นเรา
อืม <coughs> ม่วนอยู่ว่าบุญบาทของใดนี่นะม่วนอยู่
ม่วนว่ะ
มันนั่นประสบแบบว่าเหตุพร้อมกันกับ บุญในเฮือน บุญในเฮือนจะค่อยกับเหตุคือกันมีหมอลำเรื่องคือกันเอง มือเดียวกันอีก คันว่า
อืม
คันว่าบ่พร้อมกันกับน่าสิได้มาเล่นอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ดิอันนี้แบบมันพร้อมกัน วันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะ
วันที่สิบสองสิบสามนี่ก็มี
บุญในบ้านนี้ นี่อีกแหละ
แม่น
บุญยังอ่ะนะ
มียังก็จะ สลองผ่าในโตที่พ้นเป็นอยู่นานเลย แล้วมัน
อ๋อ
เห็ดเจ้าโตที่เห็นนั่นเลย
โอ้เฮ็ดกูปีบ่
หาก็
เฮ็ด
อากะสิ
เห็ดปีนี้
มันต้องสามปีพุ่นบ่ฮะ
สามปีละเก่ากอง
โอ้แต่ว่าเริ่มปีนี้ปีตำอิด
ปีละสามกอง
อืม
มันเห็ดที่เจ้านาน
ไปหึงเลยเนาะ
<coughs> วันที่สิบสอง
สิบสองสิบสามเหมือนกอง
มื้อนี้ก็วันที่ห้า ที่หกที่ห้า
มีดูอันนี้น้ำบุญก็ดิ
เอาว่าสิบเห็ดแล้วมันออกใจเจ้าของนากัน เจ้าของนากับโชว์กัน
ดีใจอยู่บ่ได้โทรทัศน์นะ
ดีใจ
อยากได้แต่โทรทัศน์บ่หรืออยากได้เจ้าของโทรทัศน์นำ
น้องเนาะ
<laughs> เจ้าของโทรทัศน์เพิ่นก็โสดคือกันเด้แต่ว่าเป็นหนุ่มใหญ่ รักหกแล้ว โสด แล้วมีลูกผู้หนึ่งแล้วอยู่กับลูกเราสองคนเท่านั้น
เราบ่ได้มีเมีย
บ่ละปะกันแล้วเลิกลากันไปเนาะ อยู่เป็นโสดพุ่นน่ะบั้นปลายชีวิตก็อยากมีเพื่อนคุย คนไปดูแลยามแก่ยามเฒ่าเวลาเจ็บป่วยมาแล้วว่ะพอได้หายืดหายาพาไปหาแพทย์หาหมอแล้วว่ะ ก็แม่นความเล่าได้คนเฮาแก่โตไปมันคิดแนวนั้นได้
แม่น
จะน้อยตายผู้เดียวบ่ฮู้ได้บ่มีผู้เบิ่งซ้ำ อันนั้นเป็นแนวนั้นคนเฮานะ เวลาแก่โตไปก็ต้องอยากมีคนแบบว่าคอยเบิ่งคอยแยงหั่นน่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยได้ซะ
อยู่คนเดียวก็อยู่ม่วนได้แต่
แม่นอยู่บ่ม่วนอันนั้นมีลูกมีเต้าก็บางทีแบบลูกเต้าเขาแบบมีครอบมีครัวแล้วก็แล้วนะ คือกันกับเจ้านี่แหละ เจ้าก็ บ่อยากมีบ่ล่ะ
อยากมีอยู่
แน่คนที่ว่า อ่ามาเป็นสร้างเท่าหน้าเนาะว่าเฮ็ดพาสร้าง
แม่น
พาซอกพาหาหั่นแหละ พอ พอสิเป็นแบบว่าหัวหน้าครอบครัวนะง่ายๆซะ
แม่น
มาคุมมาหุ้มเฮา <coughs> ชีวิตเราก็ สิว่าน่าสงสารนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เพราะว่าบ่มีไผเด้ อืม บ่มีไผ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่เก่ายังว่า คันว่าพ่อเราบัดเรามีครอบครัวใหม่แล้วก็โหเราก็ไปหาใส่กับครอบครัวเราหั่นแหละ เนาะ
แม่ อยู่แต่กับลูกกับหลานนี่แหละ
อืม
บ่มีผู้อยู่นำเลย
มีไปอยู่นำ อันนี้ก็ เป็นผู้สาวไม่ห่างพี่น้องลูกเราผู้ผู้ลูกผู้ใหญ่นะสิบจักปีก็สิบเท่าไหร่นะ
เก้าปี
เก้าปี โอ้เก้าปีเก้าปีกับสองปีบ่
สองปีสิบเอ็ดเดือน
อ๋อเก้าปีกับสองปีสิบเอ็ดเดือน
แต่ว่าผู้น้อยมันก็บ่ค่อยแข็งแรงแล้ว
แม่ แม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วไปห้องหมอหากมา
เที่ยวแต่ไปหาหมอบ่
แม่
เดือนละสองเถื่อ
อืม เป็นตาเมื่อยนำ
เดือนนี้สามเถื่อสี่เถื่อเลย
เอาเวลาไปน่ะไปโหลดอีหยัง
รถจ้างรถก็เจ้า
เออไปนำรถเขา <coughs> เดี๋ยวว่าพากันขี่รถจักรไปนั่นนี่
เมาไปได้
บ่เนาะ เมาไปอีก
แม่
เมาไปได้
เท่าไรก็เอานะแต่นี่ไปนะ ถ้าไปเซโนนี่
แต่สโนมาบ้านเขาอะพันห้า ไปสวรรค์มันมากันว่าจ้างรถก็สองพันหมดแล้วในขี่รถโดยสาร
ปาด
ไปกลับก็สองแสนปลาย
ไปแบบนี้เขาจะขายแพงไหนเดี๋ยวเขาจะถือใช้
อืม กันเมาไปแบบนี้
เมาเนาะ
แบบเขาจ้างส่วนโตเด้ แต่ไปเซโนนี่มาซื่อๆแม่นบ่พันห้านี่หรือว่าไปกลับ
ไปกลับ
ไปกลับ
โอ้ไปกลับพันห้า
ไปกลับแล้วเขาก็รับไปส่งเลย
รถในบ้านบ่
รถลุงเฮือนใกล้นะ
อืม
อยู่ใช่ก็แบบนี้
เขาว่าเอาเลยบ่พันห้าน่ะ
บ่แล้วเนาะในคนเฮือนเองก่อนเนาะ
โอ้พันห้าก็
แล้วทางเอาให้อย่างเงี้ย
พันห้ามันก็สิตกประมาณเก้าแสนจากเหยียบล้านพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เหยียบล้านหนึ่งพุ่นแล้ว
แถวบ้านก็ทำนี่ เหมาเลยพันห้า
อืม
อันเมาไปสวรรค์แพง
วันสองพัน
เงินสองพันปลายไป
สองพัน
อันนั้นไปรถโดยสารนี่ก็ยังหมดตั้งเท่าไหร่
ยังเปิดใจคือเก่าอยู่บ่
คือเก่า
คือเก่าเนาะ เปิดใจคือเก่าแหละเปิดหาคน อ่าที่สิมาคุบมาฮุบเฮาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือเอาถ่ายเบิ่งแหละบ่อนอยู่บ่อนเซาก็ดีเงินซานลานแป้นก็ดี ก็ยังสิได้แบบ ปรับปรุงซ่อมแซมหลาย เพื่อนนี่แบบใส่อันนี้มันเลยแตกง่ายที่มันเป็นแผ่น
อืม เป็นเรียบ
แผ่นเรียบ นั่นนะมันเลยแตกง่ายผุง่าย
เป็น
มันโดนเลย
อืม
ห้าหกปีเลย
กับยามฮ้อนก็สิฮ้อนบ่จักแผ่นอันนี้นะ
ฮ้อนแล้ว
ทุก
อืม
ยามฮ้อน
มือ
นี่ว่าอัดเบิดแห่งเต็กนะ นี่ยังว่าบ่ได้อัดแถวพวกเอี่ยมแถวประตู ขนาดเบิดแห่งฮ้อนนะ
นอนกลางคืนหัวคันไดนี่ดึงขึ้นมาบ่นี่
ดึงอะไร
เออ
อัดเบิดนอนกลางคืน
ดึง เออดึงขึ้นมาเนาะนึกว่าเงือกออกไปข้างนอกบ่แม่นเนาะ
ดึงขึ้นมาพี่เลย
ดึงขึ้นมาแล้วก็ขาปิดลง
อืม
มันบ่มีผู้ชายเลยมีผู้ชายกับบ่นั่นดึงขึ้นก็ได้
อืมอืม
ไอ้นอนมีแต่ผู้หญิงลูกหลานก็มีแต่ผู้หญิงเลย สามสี่คนก็มีแต่ผู้หญิงเด็กน้อย
โอ้แต่พอพ่อเจ้าก็บ่มานอนนำอยู่นี่บ่
บ่เราบ่ได้คอยมาแล้ว
โอ้
สามสี่มื้อมามื้อนึง นี่เพิ่นครอบครัวเพิ่นเนาะมันก็ยากนะ
อืมแล้วก็อยู่พุ่นประจำเลย
กลางเว้นก็อยู่นา
อ๋อ
กลางคืนก็เมื่อนอนพุ่น
โอ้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 
พอแต่ผู้หญิงสามสี่คนแล้วนอนมีแต่เด็กน้อย
อื
ได้รับแล้วชิเมื่อยังคนขึ้นก็บ่รู้จักยังซ้ำ
ม แม่นนะ
ย่านอยู่แล้วว่าบ่ย่านนี่เป็นอัดเบิดแล้วนอนกลางคืน
โยมีแต่ผู้หญิงเนาะมันก็คิดย้านแน่แหละ
กลางบ้านก็อย่าได้คิดย่านอยู่ว่าแต่คนของเมือง ไม่เสียใจไปแล้วเนาะ
เพราะอีกอย่างก็
ก็ยังใครไหนแต่ว่าอยู่ในหมู่บ้าน
เพราะอีกอย่างเขาก็ว่า เจ้าบัดบ่มีผู้ชายแน่นี่นะคือสมมุติเขาแบบ
แม่น
สิคิดบ่ดีกับเฮาแน่นี่นะ นี่เบิ่งเฮือนนี่คือมีแต่ผู้หญิงแท้หยังประมาณนี้นะ
คิดย่านอยู่แต่ละมือระแวงอยู่
ระวังเอาหั่นแหละเนาะนอนก็ดี
นอนเลยสิได้
กันได้นอนหลับเลยเนาะ
บ่ได้รู้มือบ่ได้รู้มือยังเลยก็ได้นอนเลย
กันได้นอนหลับไปแล้วรถมันบ่
ขนาดบางครั้งลูกย่างยังบ่ฮู้มือมันไปกลางคืน
พูด
กินมันตกเพื่อน
สามสี่เทื่อได้เนี่ย บ่ได้ฮู้มือ
มันย่างไปทางใด
มันย่างออกมานอกบ่ได้
อืม
ย่างว่ามีตกเตือนบ่แห้ง
มันบ่ไปแต่นะมันก็ย่างแต่มันออกมาทางซานพุ่นออกมามันส่องหาแม่ใหญ่พุ่นส่องหาแม่ใหญ่บ่เห็นแล้วมันก็สิเข้าไปหาแม่
อืม
เด็ก
อืม
ก็สินอนพี่มันอย่ามันลงพุ้น
ไป จะว่าเป็นใหญ่ใจ
อืมอืม
แม่ใหญ่บ่ค่อยได้อยู่เด้ สองสามมื้อเพิ่นมานอนอยู่คืนนึง
แม่ใหญ่ก็นี่เด้พ่อใหม่แม่ใหม่ให้เด้
เมียใหม่
อืม
เออก็รอไปใหญ่ผู้อื่นเสีย
บ่
มันติดแม่ใหญ่ มันติดเราเลยกลางคืนนอนน้ำเล่าเขาบ่ได้เรามา
แม่ใหญ่ผู้เสียทันบ่
บ่ทัน
บางคำน่ะเกิดทันบ่
บ่นะเรา
บ่ทันหรอก
วิทย์แล้วค่อยถือพา
เออ
เราเสียเดือนเก้าเดือนสิบค่อยไปถือพา
นั่นเด้
เออ
โอ้มันติดแม่ใหญ่มันบางคำน่ะ
ติดใหญ่ผู้ใหม่นะ
อ๋อ อืมอืมอืม เลือกมาส่องหา
ผู้เอื้อยกัน สองเว้นแล้วมันก็เข้าไป
อื
มันเคยอยู่น้ำลาวได้กลางคืน
ม
กันเมื่อใดเรามามันก็นอนน้ำลาว
อืม
เราว่าบ่ฮู้เมื่อก็คือกันเลยคือคืนนี่บ่ได้ฮู้เมื่อลานลุกนะ ลานลุกไปสิได้
กันได้นอนแล้วก็ดีไปก็พอแล้วเนาะ
คือก็แห้งแล้วนอนแต่หกโมงแต่ละมื้อหกโมงเจ็ดโมงรับเลย
คือนอนไว
อาช่วงก็เพลียแต่มือมันเป็นผมเป็นเดือนปลาย มันเป็นดนมาได้จัง
โอ้อักเสบ
มันหลุด
เดี๋ยวนี้ยังอักเสบอยู่บ่
เพลียนะมัน
เป็นซาเกาะบ่จ้ะ
เป็นต่อมน้ำลาย
อยู่ไสอยู่คอพี่
ต่อมน้ำเหลืองมันเยอะ
เอออยู่นี่
แต่นี่กินยาสองสามมื้อจากลงเลยนะ
ว่าเรา
จะแม่นสะเนาะ
เป็นแต่อีต้นมันได้แบบนี้
อืม
แต่ว่ามันคนคนกินหลายมันบ่ได้นั่นว่าเจ็บมันชินเลยนะของเนาะ
อืม
เจ็บมันก็ต้องกินได้มันล่ะ
มันก็เจ็บอย่างนั้นอ่าอ่าบ่เห็นเป็นหรอก
เจ็บมันก็
เด้อเด้อ
แต่ทนทน
กิน
เอาเป็นกำลังใจให้
กินหลายเจ็บ
สู้ๆเนาะให้ลูกก็ให้สวงให้เศร้า กลับมาแข็งแรงปกติไวๆเนาะแล้วก็คอยมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นดูเมตตา สงสารแล้วก็ฮักแพงพี่น้องเอ้ยเนาะคันคน ได้ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเกิดความแบบว่าเออ สนุกสนใจเนาะอยากเว้าอยากล้มแล้วก็เกิดความเห็นอกเห็นใจนั่นแหละสงสารว่าเอออยากไปเป็นผู้นำครอบครัวเพิ่นเด้อยาก อ่าไปเป็นเสาหลักให้เราได้เห็นเราคือทุกข์คือยากแต่เราลำบากแต่ในนี้ก็แล้วก็อยากคุยกับเพิ่นก็ทักมาแอดมาให้แอดมินเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาก็สิเอา อ่าทางเฟซเพิ่นให้เนาะแล้วก็ทักมาว่ามาคุยกันเนาะสุดท้ายก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ให้เฮา อ่าได้เป็นสื่อให้ในมื้อนี้เนาะเอาโทรทัศน์มามอบให้เพิ่นเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงทางผู้ใหญ่ใจดีกับสุขภาพเข้มแข็ง เนาะรวมทั้งสาวันกับลูกกันอยู่ดีมีแฮงเนาะให้มีแต่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฮักแพงแบ่งปันอุปถัมภ์คำสู่เจ้าเด้อ โดยโดยโอเคเอาสำบายดีสำบายดี โดยโดยโดย